ขอเงินหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหให้เลยครับ
ให้ด้วยใจดีนะ
ไปไหนลูก
ผ่านไปไม่ถึง5 นาทีครับ
ลูกเขาโดนแย่งตังไปฮะ
เอาละครับตาโต
ตาโตแล้วฮะ
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พ่อแม่ของเด็กเนี่ยค่ะก็บอกเอ้ยว่าเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วก็บอกเอ้ยเดี๋ยวจะไปจัดการอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมีแก๊งวัยรุ่นเนี่ยค่ะเขาก็เดินข้ามสะพานมาค่อยๆเดินมา
ไอ้แก๊งวัยรุ่นที่ตบเงินเด็กเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้คิมกันแดดนั่นอยู่เฉยๆหรือว่ามีช่วย
ไม่อยู่เขาแมนมากพอเห็นปุ๊บเด็กโดนแกล้งปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบโอ๊ยโมโหตบโต๊ะชึกลุกขึ้นไปจัดการ
โอ้โห แมนจริงๆพระเอกต้องอย่างนี้แมนอย่างนี้ต้องไปดูครับว่าฮีโร่ชาวเกาหลีเนี่ยมาช่วยเด็กได้ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ชีวิตนะฮะ
กลับมามือเปล่า
ชีวิตเศร้าสร้อย
ใครมาแกล้งลูก
โอ้ดูนี่ดูตานะครับ
ใครเอาตังค์ไปลูก น้องพิมพ์ เป็นไรอ่ะ
ลูกเขาโดนแย่งตังไปฮะ
ทำไมนะคะ
โดนเขาตังไปแล้ว
ไหนตังไปไหนอะลูก
อยู่ตรงไหนอ่ะ ทำไมมีอะไรลูก
มีคนขโมยตังค์หนูไป
โอ้ย
เศร้าจริงๆเลย
ชีวิตเศร้ามากครับ และพวกมันคือ
ไอ้พวกเลวเนี่ยเด็กหัวสะพานหัวสะพาน มันมาอีกแล้วครับ
แจ็คไม่มา
อีกแล้วครับเด็กแก๊งหัวสะพานมาแล้ว
วัยรุ่นพวกคนนี้ละมั้งเนี่ย เอาตังค์ลูกพี่ไปเหรอ
ไหนอะตังค์
ไปนี่มี100 เดียว
ลูกพี่บอกว่าเนี่ยเด็กวัยรุ่นบนสะพานเนี่ยเอาตังค์ไปเนี่ย
ไปเลย
เหรอ
아까 그 사람 뭐했어?
아, 나 나쁜 사람이다. 돈이 가지고 그러마이까 물 불러요.
진짜로?
네, 네, 네.
아까 뭐 했어?
그냥 얘기해.
ตีกันเองเฉลย
เจริญจริง
ไม่เป็นไรพี่เขามีการอยู่พี่อย่าต้องหลงมา
เด็กของเราจะใช้อาวุธมือครับทำร้ายพี่คิมครับ แตงกวา
ตายตายตาย เอาละฮะ
ตามหลังสุดท้าย
จะมากเกินไปแล้วเนี่ยเพื่อนเอาไงทำไม
ได้ก่อนนะ
อะไรเนี่ย
ตายแน่ เอาละฮะ เอา เอาไงล่ะทีนี้
ขอกินส้มตำสักหน่อยได้ไหมเนี่ย ป้อนหน่อยได้ไหมครับ
เอาปลาร้า
เยอะๆเลยครับเยอะๆเลยครับ
อ๋ออันนี้มาหาปลากินครับเพราะเมื่อกี้โดนกระทืบมา คราวนี้ต้องแก้โดยการ
โอ้โหตัวใหญ่แบบนี้
โอ้ใช่หรือเปล่า
ไอ้นี่ดันทุรังขนาดนี้เลยเนี่ย
เอาละนะ เด็กหัวจะมา
จัดจัด
โดนชัดๆ อะไรก็ตามนะต้องหน้าด้านเล่นให้จบครับ ตายตาย
หายใจยัง รู้ซะบ้าง
ด้านอีกนิดนึงฮะยังไม่จบครับ ยังไม่จบไหม ส้มตำ
ได้ไม่พอ
บ้า รถกิน
อ้าวขอโทษเขาไหม
ไม่
เฮ้ยมาจากเร็วเร็วเร็ว กูจะกระเดียมที่ไหน ไอ้ตามมึงมาแกล้ง เฮ้ยมาจากไหนนี่ สาระแน เกี่ยวกัน สาระแนเอา พี่กันเลยครับ
สาระแนครับ
ช่วยพูดดังๆอีกครั้งว่า love you ถ้าพูดจริงๆใจฉันก็คงต้อง love you too
น้อง น้องเขาน่ารักเนอะแต่พวกเรานี่หน้าด้านหน้าด้านเนอะ
รู้ว่าเก้าอี้เป็นโฟม
มันยัง
ก็ยังดันเล่นต่อกันเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ
แต่ผมชอบประทับใจที่เราลงทุนกันมาก
ทำไมครับ
มียกรถด้วย
รถตู้ทั้งคันเลยนะนั่นน่ะ
มาเป็นแผ่นเลย
ตอนแรกเชื่อไหมครับว่าดาราคนนั้นเป็นคนเกาหลีจริง
ตัวคิมกันแดดเนี่ยค่ะคือเชื่อ คือเพราะว่าแต่ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคนนี้สงสัยแบบมาเมือง Thai ครั้งแรกก็เลยแบบว่าพยายามจะขายเทปมากๆก็เลย ลงทุนทุกอย่างเลย
อ๋อลงทุนทุกอย่างเลยพยายามขายเทปมากๆเลยนะฮะยอมทำไปทุกอย่างทำส้มตำก็เอา
กะ ว่าคน Thai รักแน่อะไรเงี้ยก็เลยโอ้ทำทุกอย่างแล้วก็คนนี้
ก็อยากให้เขาเห็นเนอะว่าอาหารประจำชาติของเราเนี่ยสามารถช่วยเหลืออะไรได้เยอะแยะเลย สร้างพลังได้ด้วย ยิ่งผสมปลาร้าเข้าไปอีกนะโอ้โหเดินเข้าไปแล้ว
ช่วงนี้สนับสนุนโดย บัตรเมือง Thai สมายคลับ มีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปี
ฝากเรื่องอัลบั้มนิดนึงได้ไหมครับ เรื่องอัลบั้มนี้
อัลบั้มชื่อว่าเบเบ้เลยค่ะ
อัลบั้มชื่อเบเบ้เลย
คนเดียวไม่มี
คนเดียวเลย
คนเดียว
คนเดียวเลยก็ปล่อยไป2ซิงเกิลแล้วก็คือ Again แล้วก็เพลงล่าสุดเนี่ยคือสอน รักคนใจร้าย
รักคนใจร้าย
เราฟังไป
ใช่
ครับ
ก็จะมีอัลบั้มเปิดตัวนะคะ ร่วมกับ Pocket Book
มาพร้อมกันหมดเลยทีเดียว
พร้อมกันหมดเลยเป็นแพ็กเกจ
เป็นแพ็กเกจเดียวกันนะครับน่าซื้อน่าสนใจมาก แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับเบเบ้ที่มาในรายการสาระแนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ ก็หวังไว้ว่าค่ำคืนนี้ได้สร้างสีสันในชีวิตของทุกๆท่าน
ครับ
เสียงหัวเราะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อย่าลืม
ครับ
กินปลาร้าก่อนนอน
แล้วติดตามรายการจุดเปลี่ยนต่อไปนะครับ
จุดตรวจ เปลี่ยน
เปลี่ยนช่องเลย จุดตรวจครับ จุดตรวจนะครับ รายการต่อไป
นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนไปไหน พบกับจุดปวด
จุดตรวจ รายการจุดตรวจนะครับ ต่อจากเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนกันไหน